สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าการทำธุรกิจนะครับ หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านนั้นอาจจะคิดว่า อ่าช่วงนี้นะครับ พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับอ่าไม่ควรที่จะน่าลงทุนอะไรเลยนะครับ อ่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะจริงๆไม่ใช่เลยนะครับ คำว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะตั้งแต่เกิดมานะครับ เราก็ได้ยินแต่คำนี้ตลอดเลยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆไม่ต้อง คิดมาก นะครับ ตัดสินใจนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหน นะครับทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง เรื่องธุรกิจอสังหาการสร้างบ้านนะครับ เรานะครับอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังมองถึงเรื่อง ธุรกิจ นะครับว่าจะทำอะไรดีเนาะนะครับถึงจะ ดีนะครับ ตัดสินใจไม่ถูกนะครับ อลองศึกษาดูธุรกิจอสังหาดูนะครับ พูดถึงเรื่องการสร้างบ้านขายนะครับธุรกิจอสังหานี่แหละนะครับ บางครั้งหลายท่านอาจจะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แน่นอนนะครับทุกคนมีความสามารถเหมือนกัน นะครับทุกคนมีความสามารถเหมือนกันนะครับ คนเรานั้นมีความสามารถมากเลยนะครับเพียงแต่ว่า หลายๆคนนั้นจะเอาความสามารถของตัวเองนั้นออกมาใช้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ความสามารถของทุกคนนั้น เก่งๆนะครับมีเยอะมากนะครับ หลายท่านอาจจะติดแค่ความคิดนะครับ หลายท่านอาจจะติดแค่ความคิดเท่านั้นเองนะครับปิดกั้น ความคิดตัวเองนะครับปิดกั้นความสามารถตัวเอง นะครับว่าตัวเองทำไม่ได้บ้างแหละนะครับ ไม่มีโชควาสนาบ้างแหละนะครับหลาย จริงๆไม่อยากจะให้คิดแบบนั้นนะครับอยากจะ เชิญชวนนะครับแล้วก็แนะนำด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าธุรกิจ นะครับแบบนี้ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้เงินเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะ ทุกอย่างมี การผ่อนจ่ายนะครับ การทยอยจ่ายนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาเงินไปลงทั้งหมดนะครับทุกอย่างมันมีเทคนิคและวิธีการนะครับ อย่างซื้อที่ดินนะครับซื้อที่ดิน นะครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้ซื้อเลยนะครับมัดจำไว้แค่ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ความรู้แบบนี้นะครับคนที่เขาประสบความสำเร็จเมื่อสมัยก่อนๆเขาไม่ได้บอกนะฮะไม่ได้บอกเคล็ดลับตรงนี้ให้กับพวก ชาวบ้านจนๆอย่างเรานะครับ เขาอาจจะกลัวว่าเราจะเป็นคู่แข่งเขาในอนาคตบ้างนะครับจริงๆสังเกตดูนะครับไม่มีใครมาบอกนะครับ ก็สาเหตุหนึ่งก็คือกลัวว่าจะไปทำเป็นคู่แข่งเขา นะครับ แต่ชโนทัยโฮม ของเรานะครับอย่างผมนะครับยินดีที่จะ แนะนำนะครับเชิญชวนนะครับ ให้ เพื่อนๆที่กำลังติดตาม หรือ ใครที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะครับมาทำธุรกิจอสังหา สร้างบ้านขายดูนะครับเรามีเทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคการเจรจาเกี่ยวกับ การซื้อที่ดินนะครับวางมัดจำไม่ต้องมากนะครับ แล้วก็ การที่เราจ้างช่างนะครับจ้างช่าง ทุกอย่าง อย่าปิดกั้นตัวเองนะครับ วันนี้นะครับเราตัดสินใจนะครับลง เสาเอกตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเนื้อที่เท่าไหร่ นะครับ อากาศร้อนนะฮะต้องขออภัยด้วย นี่ นะครับวันนั้นเราพูดถึงที่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราเปลี่ยนใจกระทันหันนะครับต้องทำตรงนี้ก่อน นะครับเพราะว่ามี ลูกค้านั้น ทักทายมาหลายคน นะครับชอบบ้านที่มีเนื้อที่เยอะๆหน่อย นะครับ ชอบบ้านที่มีเนื้อที่เยอะๆหน่อย นะครับที่ที่เรากำลังให้ทีมงานช่างของเรา ตีผังอยู่ตรงนี้นะครับมีเนื้อที่อยู่ เจ็ดสิบแปดวานะฮะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดวานะฮะถือว่าเยอะมากนะครับเราจะทำหนึ่งหลังเท่านั้น นะครับอ่า เราจะทำหนึ่งหลังเท่านั้น นะครับ เนื้อที่เยอะๆแบบนี้นะครับอ่า ส่วนของราคาก็ต้อง บวกเพิ่ม นะครับ แต่ก็บวกเพิ่มไม่มาก